สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจออีกครั้งกับตัวกลมหกเก้าเสื้อใส่แล้วเย็น จะอ้วนจะผอมเราจะกลมไปด้วยกันนะครับ วันนี้จะมาสาธิต มาทดสอบดีกว่าให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เพราะว่าผมว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะต้องคิดแล้วว่าเฮ้ยไอ้เสื้อใส่แล้วเย็นเนี่ยมันจะแค่เหมาะเอาไว้สำหรับขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเดียวหรือเปล่า มันเอาไปทำอย่างอื่นได้ไหมผมบอกเลยว่ามันทุกกิจกรรมครับ ไม่ว่าจะเอาไปทำกิจกรรม outdoor หรือ indoor ในบ้านนะครับ อยู่ในบ้านอาจจะแบบทำความสะอาดกวาดพื้นถูพื้นซักผ้า ล้างห้องน้ำรดน้ำต้นไม้ คือทุกอย่าง หรือแม้นั่งนั่งเล่นคอม ไม่ต้องเปิดพัดลม นะ ก็แค่นั่งแล้วก็เปิดตัวเสื้อตัวกลมหกเก้าไปให้มันเย็นๆ ไม่ต้องมานั่งเปิดพัดลม เดินไปตรงไหนในบ้าน ก็เย็นตรงนั้น เออ เป็นไง ดีไหม วันนี้ที่ผมจะทำคือผมจะทำอะไร ผมจะขัดสีรถ นะครับ ก็คือจะขัดสีเจ้ามอเตอร์ไซค์ผมนี่แหละ เจ้าประกาศนะครับ Honda ซี ที หนึ่งสองห้า จะ มาลองใช้งานเสื้อตัวกลมหกเก้ากันว่าเสื้อใส่แล้วเย็นเนี่ย ท่ามกลางอากาศตอนเที่ยงกว่าๆบ่ายโมงกว่าเนี่ย ร้อนๆเนี่ยแดดกำลังเปรี้ยงๆที่เพื่อนๆเห็นความสว่างตอนนี้ มันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมจะขัดสีรถก็คือจะเคลือบไอ้ตัวสีรถปกติผมบอกเลยผมจะต้องมีพัดลมตัวเล็กๆตัวหนึ่งมาตั้งนะแล้วก็นั่งขัดนั่งเช็ดนั่งล้างอะไรไปนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะไม่ใช้เลย ผมใช้แค่เสื้อตัวกลมหกเก้าเสื้อใส่แล้วเย็นเท่านั้นเดี๋ยวมาดูกัน แล้วเดี๋ยวจะมาพิสูจน์กันอีกทีว่าหลังจากที่เราเคลือบเสร็จแล้วเหงื่อจะชุ่มโชกไหมเพราะผมบอกเลยเมื่อก่อนชุ่มโชกต่อให้เปิดพัดลมก็ยังชุ่มเพราะว่ามันจะมีจังหวะที่เราเดินไปเช็ด <coughs> แล้วพัดลมเนี่ยมันไม่ได้พัดโดนตัวเรา มันก็จะร้อนนะเดี๋ยวไปดูกัน เป็นไงครับเพื่อนๆ เช็ดเสร็จแล้ว เงาไหม เงาเงาผมใช้น้ำยาของ ฮาเล่ นะมันเหลือมาจากตอนซื้อนั่นแหละจริงๆผมมีน้ำยาตัวอื่นอยู่เหมือนกัน ก็เอามาเช็ด เงาไว้แฮบนะ ปกติเนี่ยผมบอกก่อนนะว่าเช็ดพวกนี้ถ้าไม่มีพัดลมมาช่วยในการแบบระบายความร้อนตอนที่ ผมนั่งเช็ดไปด้วยนี้ผมเหงื่อแตกซกเลยนะ แทบจะเรียกได้ว่าเหมือนอาบน้ำเลยผมเป็นคนเหงื่อเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไม่มีพัดลมเปิดผมบอกเลยร้อนนรกนะ แต่ว่าอันเนี้ยเนี่ยฟังจากเสียงนะผมเหนื่อยนะ แต่ว่า ไม่ร้อน จะเรียกว่ามันไม่ร้อนก็ดูอวยนะคือมันร้อนแต่ไม่มีเหงื่อแล้วก็รู้สึกไม่เหนอะตัวมันมันมีพัดลมเป่าอัดอากาศอยู่ตอนนี้นะครับซึ่งตอนนี้เพื่อนๆอาจจะไม่ได้ยินเพราะว่าผมใส่ Dead Cat อยู่ผมถอด Dead Cat ออกนะ ให้เพื่อนๆฟังนี่คือเสียงลมที่ ออกมาจากตัวพัดลมตรงนี้ ให้เพื่อนๆฟัง ตอนนี้จะเห็นว่าตัวผมเนี่ย พองเลย เพื่อนๆดูนะลมที่ออกมาจากคอเสื้อผมตอนนี้ลองฟังดู ดังไหม ดังไหม ฟูฟ้าฟูฟ้าเลยนะ แล้วถ้า อยากจะให้มันเย็นยันหัวเลยนะก็คือหน้าผากด้วยเพราะปกติเนี่ยหน้าผากเนี่ยถ้าไม่มีพวกพัดลมมาจ่อเนี่ยยังไงมันก็ร้อนเพราะตอนนี้ลมมันตีขึ้นมาเนี่ย มันจะโดนคอกับโดนหน้าหน้าผากอาจจะไม่ค่อยโดนเท่าไหร่เพราะนั้นหน้าผากอาจจะมีเหงื่อ นิดๆแต่ถ้าเราแบบว่าทำอย่างเงี้ย นี่ มันจะเย็นขึ้นยันหน้าผากยันหัวยันหูอ่ะให้ฟังได้ยินไหม <laughs> เป็นไง ได้ยินเนาะเห็นไหมอ่ะเนี่ยตรงเนี้ย เป็นไง <laughs> ใครอาจจะหาว่าเราบ้าแต่ช่างเขาครับเราเย็นสบายเป็นพอเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันจะเกิดการเรียนรู้เหมือนสมัยแรกๆที่เรา ใส่ หน้ากากกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จนวันหนึ่งเราใส่หน้ากากกันเพื่อที่จะไม่ให้แบบติดเชื้อ <coughs> ไม่ให้เราติดเชื้อโควิด สิบเก้า วันนี้มันกลายเป็นสิ่งที่ทุกคนทำกันจนเคยชินไปแล้วนะครับก็เลยรู้สึกว่าไม่ใช่ตัวประหลาดอีกแล้ว เพราะนั้นไอ้นี่ก็เหมือนกันแหละใส่ไปเถอะเดี๋ยวสักพักนึงนะมันจะกลายเป็นเรื่องเคยชินแล้วมันก็จะไม่ใช่ตัวประหลาดอีกต่อไปก็ฝากไว้วันนี้สำหรับตัวกลมหกเก้าเสื้อใส่แล้วเย็นนะครับจะอ้วนจะผอมเราจะกลมไปด้วยกันสาธิตให้ดูครับว่าวันนี้เราเอามาทำอะไรบ้างหนึ่งใน สิ่งที่เราเอาเสื้อตัวกลมหกเก้าไปใช้ได้ก็คือนี่แหละผมมาขัดสีรถให้เพื่อนๆดูแล้วว่ามันช่วยได้เยอะเลย ฝากไว้ประมาณนี้ครับราคาพิเศษมากๆนะหกร้อยหกสิบเก้าบาทส่งฟรีด้วยนะครับเข้าไปสั่งซื้อได้ใน ไลน์ โอ เอ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆไปสั่งได้เลยแล้วก็ทุกช่องทางการติดตามนะครับ มี Facebook Instagram แล้วก็ TikTok นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กันด้วยให้หัวใจกันด้วยนะครับ <laughs> ฝากไว้นะครับในเครือของ Easy Easy หกสามเก้าห้า ผมเชื่อว่าเพื่อนๆรู้จักผม Easy Easy หกสามเก้าห้า วันนี้ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจสำหรับเสื้อตัวกลมหกเก้าเสื้อใส่แล้วเย็นจะอ้วนจะผอมเราจะกลมไปด้วยกันนะครับฝากไว้วันนี้ประมาณนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ